สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกฟ้าคราม สวยๆ น่ารักน่ารักโดยริบบิ้นกากเพชรใสนะคะ แบบง่ายๆกันเลยนะ นี่นะคะ สวยๆ น่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งนะ นี่นะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลย จะมีกรรไกร เหรียญ ริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตา TW นะ เป็นกากเพชรใสเบอร์ 2 นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้น 4 เส้นที่ความยาว 30 เซนติเมตรรวบมารวมกันพับจากด้านนอกเข้ามาด้านใน 10 เซนติเมตรจะได้แบบนี้นะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไปแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันนะ ลีก็จะจับเอาริบบิ้นเส้นที่ 1 ขึ้นมา เราจะเอาเส้นด้านสั้นไว้ด้านบนทั้ง 4 เส้น แล้วก็จะเอาด้านกากเพชรไว้ด้านนอกทั้ง 4 เส้นนะ เส้นที่ 1 ก็จะสวมด้วยเส้นที่ 2 เส้นที่ 2 ก็จะสวมด้วยเส้นที่ 3 เส้นที่ 4 นะ กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่ 1 แล้วก็เปิดออก ดึงเอาเส้นที่ 3 ออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐาน 4 เสร็จแล้วเราก็จะใส่เหรียญลงไป สานทับเหรียญทั้ง 4 ด้าน เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง 4 ด้าน กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับเหรียญอีกครั้งหนึ่งนะ ทั้ง 4 ด้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง 4 ด้านอีกครั้ง กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ดีจะจับเอาริบบิ้นพับไปด้านหลัง เอียงมาฝั่งด้านขวามือ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นม้วนไปด้านหลังกลับมาด้านหน้าให้เป็นกรวย ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปตรงฐาน ค่อยๆดึงริบบิ้นนะคะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง 4 เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยอีกนิดนึง เราก็จะได้แบบนี้นะเหมือนกันทั้ง4ด้านแล้วนะคะเดี๋ยวนะแป๊บนึง นี่นะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะลีก็จะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะนี่นะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าเอียงมาฝั่งด้านขวามือเสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้งขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงฐานนะหลังเส้นนี้นะคะให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างนะ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะพร้อมดูกลีบด้วยนะ จะได้แบบนี้ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะจะได้แบบนี้ดูความสวยงามอีกนิดนึง นี่นะพอสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะทั้ง4เส้นอีกครั้งนะคะ นี่นะเสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นกันนะคะของลีจะตัดให้เสมอตรงฐานนะแบบนี้ทั้ง4ด้านเลยค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะนี่นะคะสวยงามน่ารักน่ารักแบบนี้นะนี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะตัวนี้จะเป็นลายดอกฟ้าครามสวยๆน่ารักน่ารักง่ายๆอีกแบบหนึ่งนะเพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ